เครื่องหยุดความเพียรของนักภาวนา วิปัตลาสกับวิปัสสนูกิเลส ทั้งสองสิ่งเหมือนหรือต่างกัน คุณกำลังหลงทางหรือรู้แจ้ง บางคนปฏิบัติธรรมจนเจอแสงสว่าง ความสุข แล้วคิดว่านั่นคือการบรรลุ จากผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์สู่ผู้ป่วยที่ต้องกินยาหรือฆ่าตัวตาย เมื่อของปลอมถูกยึดเป็นของจริง อะไรคือเส้นแบ่งที่อันตรายที่สุด แล้วจะทำไงให้หาย
วิปัสสนูเป็นเครื่องลวงว่าเราบรรลุแล้วเพื่อหยุดความเพียร เมื่อเราปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมบูรณ์ด้วยสี่ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันแก่กล้าตรงต่ออนัตตา มันจะเกิดมรรคของพระอรหันต์เลยนะ คือฤทธิ์มากทำเข้าใจคิดว่าตัวเองบรรลุแล้วแล้วหยุดความเพียร แล้วบางคนขณะที่วิปัสสนูกำลังกินเนี่ยไปตั้งตนเป็นพระอรหันต์ตั้งสำนักสอนธรรมคนแต่กามราคะมันหายไปหลายปีก็เป็นพระอรหันต์ผลที่สมบูรณ์แบบที่จริงเข้าใจผิดนะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ได้วิปัสสนูกิเลสจะบรรลุทุกคนนะครับนะจะเป็นอยู่พักเดียวปีสองปีสามปี มีเป็นสิบปีมีไม่มีครับ คือคนทำกรรมหนัก บุคคลผู้ได้สมาบัติแปดแล้วมีวิปลาสไม่ใช่ตัวก็ว่าเป็นตัว งามไม่ใช่งามก็ว่าเป็นงาม ถึงข่าวได้ต้องได้ มหาชนต้องมารักนับถือนะต้องยอมถวายตัวในคนสวยในคนหล่อได้แล้วก็ต้องได้ถ้าใครขัดใจเดี๋ยวก็ใช้ฤทธิ์ใช้จิตฆ่าคน ผลบาปนั้นทำให้เกิดการวิปลาสเป็นบ้าไป หลายคนไปกินยาสีธัญญาหมอบอกบ้าจริงๆไม่ได้บ้าเล่นนะบางคนต้องล่ามโซ่บางคนคลั่งบางคนฆ่าตัวตายถามว่า วิปลาสจะทำไงให้หาย
พระอาจารย์สายัน Jittapanyo ภิกษุจะมาไขความกระจ่าง อันไหนคือบททดสอบที่ต้องก้าวข้าม อันไหนคือกิเลสที่ต้องละ คุณกำลังเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบที่จะทำให้การปฏิบัติของคุณไม่หลงทาง กดดูคลิปเต็มที่แคปชั่นด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดธรรมะดีๆ ที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ